ครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับอาอากาศเย็นหนาวเย็นมากนะครับ แถมลมแรงด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ฤดูหนาวนะครับ มาอีกระลอกทำให้ทุเรียน อดอกไม่พัฒนาหรือดอกแดงนะครับ เพราะว่าทั้งหนาวเย็นทั้งลมแรงนะครับ ตอนนี้ก็ปีนี้นะครับ การทำดอกทุเรียนแต่ละปีแต่ละเคส แต่ละสวน ก็แตกต่างกันไปนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับปีนี้ลมแรงนะครับ อากาศเย็นก็ทำให้ทุเรียนอออกดอกแบบไม่พัฒนาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้ดอกกันแล้วนะครับ หนาวระลอกสุดท้ายนะครับ ลมแรง ปีนี้นะครับ เคสปีนี้ก็ เอาดอกทุเรียนดินไม่แห้งนะครับ ดินเปียกนะครับ ดินต้องเปียกตลอดนะครับ ถึงจะออกดอกนะครับ ถ้าดินแห้งทำให้ทุเรียนดอกไม่ออกอีกต่างหากนะครับนะครับ ที่สวนก็นะฮะดูดินนะครับ ดินต้องเปียกและชุ่มตลอดนะครับเนี่ย ถึงว่าจะได้ดอกนะครับ ถ้าดินแห้งกลับกลายดอกไม่ออกนะครับ หรือดอกแดงนั่นเองนะครับ อ่า มันจะออกแดงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าดินแห้งจะออกแดง ถ้าใครไม่ให้น้ำนะครับ ทุเรียนก็จะดอกแห้งไปนะครับเนี่ยเพราะว่าลมแรงและหนาวนะครับ ทุเรียนไม่พัฒนา คือระบบการสั่ง ทำงานของ ลำเลียงอาหารอาจจะไม่ดีนะครับเห็นไหมครับ ขนาดให้แบบให้น้ำแบบ ทุกวันนะครับ ให้น้ำเยอะด้วยนะครับ จนดินเปียกนะครับเห็นไหมครับ ดินเปียกดินดำเลยนะครับ ดินไม่แห้งนะครับ ปีนี้นะครับ แต่ละปีไม่เหมือนกันครับ เพื่อนอาจจะถามกัน อาจจะตอบไม่ตรงกันนะครับ บางที่ก็ ทำให้ดินแห้งแล้วถึงจะออกดอกได้ดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ยอมพัฒนาไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นทำให้ทุเรียนน็อกอากาศนะครับทำให้ดอกแดงได้เพื่อนๆต้องให้น้ำนะครับ อ่า ที่สวนให้น้ำอย่างเดียวไม่พอนะครับ ให้ปุ๋ยต่างหากช่วยนะครับ เพราะว่า อ่าคล้ายๆว่าทุเรียนมันช็อก ระบบของเขาก็ไม่ทำงานเห็นไหมครับ มันจะมีดอกแดงๆเนี่ย เนี่ย อ่ากล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยออกแดงๆเนี่ย มันจะฝ่อนะครับ เนี่ย แต่มีดอกเขียวอยู่นะครับ เหลือดอกเขียวอยู่ มันจะฝ่อเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ หนาวเย็นและลมด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ย เป็นดอกฝ่อๆนะครับ ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยช่วยอย่างนั้นก็จะดอกแดงหมดนะครับ เพราะเขาช็อกอากาศเย็นครับ อ่า แต่ละปีแต่ละเวลาแต่ละสวนไม่เหมือนกันครับ จะเอามาปนกันหรือมาทำเหมือนกันเลยไม่ได้นะครับ ขนาดสวน มีสวนเดียวเนี่ย อ่าเคสแต่ละต้นยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็เลยยากนะครับที่จะบอกว่าต้องทำแบบโน้นงดน้ำกี่วัน ให้น้ำเท่าไหร่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ที่สวนก็แต่ละต้นไม่เหมือนกัน อ่าแล้วก็จะดูเป็นต้นๆไปนะครับ และดูแต่ละวันไปนะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะ ทำตามกันเป๊ะๆเลยคงไม่ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจครับช่วงนี้ลมหนาวสุดท้ายนี้ก็จะขอให้ได้ดอกกันทุกคนนะครับ